อย่าลืมกดติดตามช่อง Motorline Autogarage เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆและข่าวสารยานยนต์ล่าสุดของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมรีวิวรถยนต์สุดประหยัดและดีไซน์ทันสมัยอย่าง Mitsubishi Mirage รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รถคันนี้ได้รับการพัฒนาให้ตอบโจทย์ทั้งในด้านความคุ้มค่า ประสิทธิภาพการใช้งานและเทคโนโลยีใหม่ที่เหมาะกับชีวิตคนเมืองยุคใหม่อย่างแท้จริง Mitsubishi Mirage สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นรถแฮชแบ็กรุ่นเล็กที่มีชื่อเสียงในด้านความประหยัดน้ำมัน แต่ครั้งนี้ได้รับการปรับโฉมใหม่ให้ดูหรูหราและสปอร์ตมากขึ้น กระจังหน้าใหม่ดีไซน์แบบ Dynamic Shield เอกลักษณ์ของ Mitsubishi พร้อมชุดไฟหน้าเลดทรงเฉียบที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมมากกว่าเดิม เส้นสายตัวถังได้รับการปรับให้ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น เพิ่มความโดดเด่นทั้งในมุมมองด้านหน้าและด้านหลัง ภายในห้องโดยสารของ Mirage สองพันยี่สิบห้า มีการออกแบบใหม่ให้เรียบหรูแต่ยังคงความกระทัดรัดเหมาะสำหรับการขับขี่ในเมือง เบาะนั่งหุ้มวัสดุพรีเมียมมากขึ้น ระบบแอร์อัตโนมัติและพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันช่วยให้การขับขี่สะดวกสบาย หน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้ผู้ขับสามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนและเพลิดเพลินกับความบันเทิงได้อย่างง่ายดาย ด้านขุมพลัง Mitsubishi Mirage สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสอง ลิตร สาม สูบ เอ็ม ไอ วี อี ซี ให้กำลังสูงสุด เจ็ดสิบแปด แรงม้า และแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ตอบสนองได้อย่างราบรื่นจุดเด่นของรุ่นนี้คืออัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่ทำได้สูงสุดถึง ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับผู้ที่ต้องการรถยนต์สำหรับเดินทางในเมืองหรือใช้งานประจำวัน ระบบการสะเทือนปรับปรุงใหม่ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้นและลดแรงสั่นสะเทือนภายในห้องโดยสารได้ดีขึ้น ด้านความปลอดภัย Mitsubishi Mirage สองพันยี่สิบห้า ให้ความสำคัญอย่างมากมาพร้อมระบบความปลอดภัยเชิงป้องกันครบครัน เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้า เอฟ ซี เอ็ม ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว เอ เอส ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอส เอ และถุงลมนิรภัยรอบคันที่เพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสารทุกการเดินทาง นอกจากนี้ Mirage สองพันยี่สิบห้า ยังมีเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ เช่นกล้องมองหลังระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนและระบบตรวจจับรถในจุดอับสายตา ทำให้การขับขี่ปลอดภัยยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือการเดินทางไกล Mitsubishi Mirage สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบให้มีทั้งความประหยัดและความสะดวกสบาย ผสมผสานความคล่องตัวในทุกสภาพการจราจร ด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นและระบบเทคโนโลยีที่ครบครัน จึงไม่แปลกที่รถรุ่นนี้จะยังคงเป็นตัวเลือกยอดนิยมของคนรุ่นใหม่ที่ต้องการความคุ้มค่าและสไตล์ในราคาเข้าถึงได้ หากคุณกำลังมองหารถแฮชแบ็กที่ใช้งานง่าย ประหยัดน้ำมันและดูดีในทุกมุม Mitsubishi Mirage สองพันยี่สิบห้า คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้ามฝากทุกคนกดติดตามช่อง MotorLine Autogarage เพื่อรับชมรีวิวรถใหม่ๆทั้งจากญี่ปุ่นยุโรปและแบรนด์อื่นๆอีกมากมาย อย่าลืมกดไลค์และแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปของ MotorLine Autogarage